ตอนที่ไลฟ์สดหรือตอนทำพิธีไม่ต้องโทรมานะฮะเอาโทรมาตอนที่เลิกทำพิธี หรือตอนที่ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วอย่างเงี้ยโทรมาคุยกันแล้วกันนะฮะจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์อะไรก็บอกกันมานะฮะ หรือจะเป็นทางมูลที่สมาคมต่างๆนะงานสาธารณกุศลจะให้โฆษณาอะไรเราก็ยินดีนะฮะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ แต่จะให้โฆษณาลูกบวชหรือว่าลูกแต่งงานนี่ไม่ต้องมานะฮะเราไม่รับนะครับขอเป็นงานบุญอย่างเดียวแล้วกัน นะยังมีคนทยอยเดินขึ้นมาอย่างฮะอย่างต่อเนื่องนะครับ วัดนี้นี่ต้องบอกว่างดงามจริงๆนะครับ มีการตกแต่งนะฮะลายวิจิตรโอ้โหศิลป์นี่สวยสดงดงามมากนะฮะ สวัสดีนะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ นี่ครับแม่พอมานำน้ำมาถวายนะฮะ ก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็จะรับไปกองนะฮะเป็นจุดเดียวกันแล้วเดี๋ยวก็ร่วมกันถวายพร้อมกันรับพรจากหลวงตาบุญชื่นพร้อมๆกันนะฮะเนี่ย เนี่ยวันนี้ต้องบอกว่านะครับได้จิตอาสาจากเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิ สว่างสรรเพชร ธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ก็เป็นมูลนิธิประจำจังหวัดนะฮะมาโอ้เป็นลูกศิษย์ลูกหานะฮะตั้งแต่เช้ามืดยันดึกดื่นนี่ตั้งจำไม่ผิดนี่เริ่มตั้งแต่เข้าไปในเขตหัวหินนี่มากันแล้วนะฮะ ยังไม่เข้าเขตเพชรบุรียังอยู่เขตประจวบเนี่ยสว่างสรรเพชรนี่ไปแล้วนะฮะไปช่วยแล้วไปจับมือแตะมือกับสว่างหัวหินนะฮะผมจำได้ มาช่วยกันเดินเนี่ยตากแดดตัวดำกันเลยครีมกันแดดนี่เอาไม่อยู่เลยนะฮะ แต่หลายคนก็ยังหล่อยังสวยเหมือนเดิมนะเนี่ยดูเนี่ยไล่ไปทีละคนเลยนะฮะเนี่ยอิ่มบุญหน้าใสเหมือนไปเกาหลีเลยนี่ฮะแม่ใสเด้งปังเลยนะฮะเนี่ยอิ่มบุญ ไม่ต้องไปร้อยไหมอิ่มบุญกันไปหน้าใสสวยทุกคน จะพิงไปจะล่วงไหมเนี่ยโอ้โหถ้าล่วงเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ เคสสีแดงทันทีเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหไม่ต้องสืบเลย เดี๋ยวนี่มาถามกันหน่อยดิคนนี้นี่เห็นหน้าบ่อยมากเลยมาช่วยกี่วันแล้วฮะคนนี้
อ๋อสี่พอดีครับ
สี่พอดี
ครึ่งมั่งอะไรมั่งส่วนมากจะครึ่ง
มีหลบมีอู้ไหม
ไม่มีครับส่วนมากมาครึ่งวันครับเที่ยงทำ
มาครึ่งวัน <laughs> อีกครึ่งวันนี่นอนหรือว่าไงหรือหลบอยู่ในรถ
<laughs> พักพักเล็กน้อย
พักเล็กน้อยแม่แน่นอนนะฮะแล้วรู้สึกเป็นไงฮะมาช่วย
พอดีครับ
ในขบวนบุญคาราวานบุญแล้วกันเนาะ
ดีครับครั้งหนึ่งในชีวิต
เนาะเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ไหม
ได้ ไม่มีครับบรรยากาศ
ทำงานการกุศลมานี่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยน้ำดื่มขนาดนี้ไม่เคย
วันหนึ่งนี่คิดว่ากี่ตันเนี่ยให้ผมให้คาดเดาพอเดาได้ไหม
คาดเดาว่ากี่ตันโอ้โหคาดไม่ถูกแต่ละ
หลายคันรถไหม
หลายคันรถครับ
ประมาณครับรถกระบะนี่ประมาณกี่คันรถวันนี้ไม่เกี่ยวหกล้อ
รถกระบะ ถ้ารวมทั้งหมดผมว่ามีสี่สิบห้าสิบแน่นอนขั้นต่ำ
โอ้โห แล้วเราไปแจกตรงไหนมั่งไหนลองบอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อย
เอ่อมีโรงพยาบาลสนามครับแล้วก็
อ่า
พวกโรงเรียนคนตาบอด
ครับแล้วก็
ครับแล้วก็สภสภย่อยแล้วก็โรงพยาบาล
ฮะ ครับ
โรงพยาบาลสนามโควิดโรงพยาบาลประจำอำเภอ
อืม
ใช่ครับกระจายทั่วครับ
อืม
แล้วก็ส่วนเกี่ยวข้องหลายๆที่
ไปบ้านนี่ด้วยนะ
บ้านหมอปลาอ่าใช่บ้านหมอปลา
อ่ามีกำลังจะบอกไว้บ้านพี่คนที่หัวละล้านอ่าจำชื่อไม่ได้หมอปลาหยอกเล่นเลยรู้จักกันหมอปลาอ่าหมอปลานี่ก็โอ้งานการกุศลก็ช่วยเหลือดี
บ้านหมอปลา หมอปลาหมอปลา
นะครับมาก็ได้ยินจากปากนะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะเราก็จะให้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ย ในพื้นที่เป็นผู้บริหารจัดการช่วยเหลือทุกอย่างนะฮะ ไปจะไปแจกใครจะยังไงเนี่ยก็อ่ะ ให้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยเขาช่วยดำเนินการ นะครับนี่ฮะมาเดินทางกันมาไม่ขาดสายผมบอกแล้ววันนี้ต้องมีพันคนแน่นอนนะฮะ โอ้โหคนจะเต็มศาลาซะแล้วสิ ยังเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ คนก็ยังเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ โอ้โหนี่
ดีๆกูวัดกูหมดแล้ว เป็นไงคะ สบายดี
เดี๋ยวเราตามไปดูสักหน่อยนะฮะนี่ นะอสมที่นี่นี่เข้มแข็งจริงๆนะเนี่ย แม่ โอ้โหนี่ฮะไปแล้วครึ่งศาลานี่เต็มไปแล้วนะฮะนี่สิ่งของต่างๆนะฮะที่หลายคนนำมาถวายหลวงตานะครับก็เดี๋ยวถูกนำมากองไว้แล้วเดี๋ยวมาถวายกันพร้อมกันทีเดียวเลยนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะภายในวัดสระพังนะครับ โอ้โหนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบนี้นะโอ้ตรงนี้นี่เต็มแล้ว เว้นที่เดินไว้สักนิดหนึ่งนะครับอ่าตรงไหนเป็นทางเดินก็เว้นกันสักหน่อยนะฮะขอบคุณมากนะครับ นี่ฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนี่โอ้โหหนังสือฉลองกันเลยนะฮะ แหมมีคณะศรัทธาเนี่ยทำมาแจกนะครับทำมาถวายไม่ใช่ทำมาแจกทำมาถวายให้หลวงตาบุญชื่นจำนวนเจ็ดสิบเล่มวันนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำมาเรื่อยๆนะฮะเพื่อให้คณะศรัทธาที่มาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นเนี่ยนะครับได้ ท่องนะครับสวดมนต์ นี่เป็นการทำทานด้วย ธรรมเลยนะฮะธรรมะเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะ มานี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะอีก ไม่ ถึง หนึ่งชั่วโมงนะ ก็จะ ทำวัดสวดมนต์เย็นนะฮะนี่บรรยากาศข้างบนนี่เต็มไปหมดแล้วนะฮะ ก็คนก็ยังทยอยกันเข้ามานะครับ อ่านี่ฮะ โอ้โหเต็มศาลาเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะเจ้าที่ตำรวจก็มาอำนวยความสะดวกด้วยนะครับมา อ่ะก็ยังเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ มา ดูฮะข้างหน้าข้างหน้าเต็มแล้วนะฮะเดี๋ยวดูข้างหลังกันหน่อย มาเต็มทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับเนี่ย อ่านั่งได้เลยครับนั่งได้หมดฮะอ่าแต่ว่าเว้นระยะห่างกันสักนิดนึงนะฮะ อ่านี่ครับ โอ้โห มีทุกมุมนะฮะบนศาลาเนี่ย อ่านะครับมีทุกมุมจริงๆฮะดูนะครับนี่อ่า ก็นะครับ ขณะนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบเก้านาทีนะครับ ยี่สิบเก้านาทีก็ จะทำวัดสวดมนต์เย็นแล้วนะฮะ โอ้โหมาจะพอดีเลยนะฮะพี่สุริยา มานี่ฮะกล้องสุริยาชาแนลนะครับมา นึกว่าใครที่ไหนจะเดินชนกันซะแล้วนะฮะ โอ้นี่ข้างบนยังนั่งได้อีกหลายคนนะเนี่ยโอ้โห นี่ไม่ไปนี่นี่เจอแล้วครอบครัวนี้เป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆเลยนะฮะนี่หน้ากากอนามัยไม่พอใส่หน้ากากเฟสชิลด์มาด้วย สุดยอด ผมบอกได้เลยว่าห่างไกลจากโควิดหลายขุมนะฮะถ้าเทียบกับคนอื่นแล้ว คนอื่นก็ระมัดระวังตัวเราเองแล้วกันนะแต่ว่าเชื่อว่านะฮะธรรมะจัดสรรนะฮะโควิดตายหาหมดครับ ใช้คำนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้อ้าวหากหากพูดไม่เพราะต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยโควิดตายหมดแล้วฮะเจอพลังบุญขนาดนี้นะครับ อ่ะเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ อ่ะมองไปอีกมุมหนึ่งนู่นป๊าบไปนู่นโอ้โหเนี่ยเต็มศาลาเลยนะฮะ อีกไม่ น่าจะจุได้อีกประมาณสักสามร้อยคนน่าจะเต็มแล้วนะฮะนี่ก็มาโอ้โห เกินครึ่งพันแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหนี่ขนาดยังไม่ทำวัดเย็นนะ นะครับ เอ้า มานะฮะ ใกล้จะเต็มแล้วนะฮะน่าจะได้อีกประมาณสักสองสามร้อยคนน่าจะไม่มีที่นั่งแล้ว ใครมาทีหลังวันนี้ก็คงจะนั่งสนามหญ้าด้านล่างนะฟังเสียงไว้ก่อน นะฮะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะฮะด้านล่างอีกครั้งหนึ่งตอนนี้กำลังจัดตั้งโรงทานกันอยู่นะฮะหลายคนที่นำสิ่งของมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ ก็มีการนี่ฮะเดี๋ยวดูนี่ก่อนภาพนี้โอ้โหมีปริ๊ดนะฮะนี่แอลกอฮอล์ทะลุใส่มือไปเลยแล้วก็มีการเช็ดถูกันฆ่าเชื้อกันก่อนก่อนจะเข้ามา นี่เดี๋ยวเข้ามาก็เว้นระยะห่างสักนิดนึงนะครับ โอ้โห นี่ครับมาสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ โอ้โหนี่ฮะ อ่า โอ้โหลานวัดนะฮะตอนนี้รถแน่นไปหมดแล้วนะฮะ อ่าข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเราไปปิดเบรกกันข้างล่างนะก่อนที่จะสวดมนต์ทำวัดเย็นไปดูข้างล่างอีกครั้งก่อนนะจัดของเริ่มจะเสร็จแล้วนะครับ แม่ แวบนะฮะอ่ามา ดูกันหน่อย โอ้โห ของเต็มไปหมดนะฮะนี่ยังจัดไม่หมดเลยอยู่ใต้ถุนก็ยังมี นะครับ โอ้โหยังเดินทางมาไม่ขาดขายนะครับนี่คนยังเดินทางมาไม่ขาดสาย นี่ฮะนมเป็นนมน้ำเป็นน้ำนะฮะเครื่องดื่มต่างๆผลไม้รากไม้ นะฮะนี่ มามงมาม่ายาเวชภัณฑ์ต่างๆนี่แม่ขาวเขาก็เป็นหัวหน้าทีมจัดโรงทานอยู่ทุกวันนะฮะตั้งแต่อยู่ภาคเหนือ แต่เดินธุดงค์ภาคเหนือเขาก็เป็นหัวหน้าทีมนะฮะหลายคนบอกของหายไปไหนหมด ของจะหายไปไหนนะฮะแม่ขาวก็จัดทำโรงทานแจกทุกวัดโธ่ บางคนก็ไม่รู้นะฮะไปพูดกันนะฮะว่าของตั้งเยอะไปไหนจะไปไหนฮะแจกตลอดทางเนี่ย
เดียวค่ะ
กินคนเดียวเลยเหรอจ๊ะ แบ่งผมกินบ้างสิผมก็หิวเนี่ย โอ้นี่มีมะพร้าวด้วยนี่เดี๋ยวผมขอขอนั่นได้ไหมเนี่ยขอกินได้ไหม โอ้อยากกินน้ำมะพร้าวจังเลยนะไม่ต้องแจกคนอื่นแล้วแจกผมก่อนเลยแล้วกัน นี่โอ้โหลูกมะพร้าวไปมาจากไหนเนี่ยน้ำมะพร้าวลูกหนึ่ง จัดเลยนะหนึ่งลูก อ้าวหนูน้อยคนนี้นี่สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะบอกสิ
ค่ะ
ชื่ออะไรเดี๋ยวพูดยืนตรงๆค่ะยืนตรงๆน้องเกดอายุเท่าไหร่ละคะ
น้องเกดค่ะ
อายุเท่าไหร่เอาไปถามแม่ทำไมห้าขวบค่ะหนูมาช่วยนานหรือยังคะกี่วันแล้วจำได้ไหม